สำหรับบูธรถยนต์ Toyota ภายในงาน Motor Expo 2024 นะครับ รถไฮไลท์คันเด่นบนเวทีต้องบอกว่าเป็นการเผยโฉมเปิดตัวเปิดจองครั้งแรกกับ Toyota GR Corolla โฉมใหม่ ราคาออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ 4,199,000 บาทนะ เปิดรับจองแล้ววันนี้นะ ผมบอกเลยว่าจำนวนจำกัดครั้งที่แล้วใครจองไม่ทันโฉมที่แล้วนะครับ โอกาสมาถึงแล้วนะ ที่คุณจะได้ครอบครอง GR แท้ ๆ ในบอดี้ของ Corolla นะครับ 4,199,000 บาท แล้วก็เป็นรถเด่นบนเวทีใครที่อยากจะมาสัมผัสคันจริงนะ มาดูนะ ความพิเศษของตระกูล GR แท้ ๆ เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยก็มาได้ที่บูธรถยนต์ Toyota ภายในงาน Motor Expo 2024 นะครับ นี่คือคันเด่นไฮไลท์บนเวที นอกเหนือจากนั้นต้องบอกว่าบูธรถยนต์ Toyota เนี่ยใหญ่มาก ๆ ขนมาครบทุก line up โปรโมชั่น แคมเปญจัดเต็มนะครับ มี 2 รุ่นใหม่ที่ผมจะพาชมนะ เปิดตัวออกมาก่อนที่งาน Motor Expo จะเริ่มขึ้นนะครับ ก็จะมี Toyota Fortuner Leader S นะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ Toyota Corolla Altis ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะ 2 รุ่นนี้มีอะไรอย่างไร แคมเปญโปรโมชั่นเป็นอย่างไรไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับ สำหรับ Toyota Fortuner Leader S นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นย่อยใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาก่อนงาน Motor Expo 2024 นี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อยใหม่ที่เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner ได้ง่ายขึ้นนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ย 1,239,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณก็เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner Leader S คันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่งานเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ส่วนรายละเอียดโปรโมชั่นของ Toyota Fortuner Leader S นะครับ มีดังนี้สำหรับ Toyota Fortuner Leader S นะครับ คุณสามารถเลือกรับข้อเสนอนะ เป็นผ่อนสบายพร้อมประกันภัยชั้น 1 Toyota Care PHYD หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยอัตราพิเศษก็ได้นะ อันนี้คุณเลือกเองเอาเลย และอีกหนึ่งรุ่นใหม่ครับที่เปิดตัวก่อนงาน Motor Expo 2024 นะครับ นี่คือ Toyota Corolla Altis นะครับ คันที่เอามาโชว์ เอามาจัดแสดงในงาน Motor Expo 2024 เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะ รุ่น GR Sport นะ ก็ได้รับการอัปเกรดนะครับ ได้รับการตกแต่งใหม่เพิ่มฟีเจอร์ เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานในขณะที่ราคาเนี่ย ราคาเดิมนะ ตัว GR Sport นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,129,000 บาทเท่านั้นนะพวงมาลัยไฟฟ้าได้มาแล้ว สีตัวถังใหม่ แล้วก็ตัว GR Sport จะได้รับการตกแต่งชุดแต่ง GR รอบคันนะ ทั้งภายนอกภายในคุณสามารถเข้ามาสัมผัสคันจริง มาชมคันจริงได้ที่งาน Motor Expo 2024 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานแรกเลยนะที่ GR Sport นะครับใน Corolla Altis โฉมใหม่เนี่ยเอามาจัดแสดงเอามาเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของ Toyota Corolla Altis GR Sport มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับสำหรับข้อเสนอของ Toyota Corolla Altis นะครับ รับข้อเสนออัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ พร้อมประกันภัยชั้น 1 Toyota Care PHYD ไปเลย 1 ปี นอกเหนือไปจาก 2 รุ่นใหม่นะครับที่พาชมไปแล้วนะ ภายในบูธรถยนต์โตโยต้าแน่นอนก็เอามาครบทุก line up อย่างคันนี้ครับ Toyota Corolla Cross นะครับนี่เราเพิ่งทำการรีวิวไปนะ ก็ไปชมกันได้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ แล้วก็ Toyota Yaris Cross แน่นอนนี่คือ Crossover ที่ขายดีที่สุดยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ ในเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่าราคาค่าตัวที่เข้าถึงง่ายนะ คุณอยากจับจองเป็นเจ้าของก็มาที่งาน Motor Expo 2024 ได้เลย Toyota Veloz นะครับสำหรับสายครอบครัว MPV 7 ที่นั่งนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่เขาใส่ชุดแต่งแต่งโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับ Toyota Fortuner นะเอามาครบหมดเลย Fortuner เนี่ยมีตัวแต่งโชว์ด้วยนะครับ มีตัว GR Sport ด้วยนะครับ คลิปรีวิว Toyota Fortuner GR Sport นะ จะ on เร็วๆนี้รอติดตามกันได้เลย ขุมพลังนะครับ ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมา 224 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ผมทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวรอชมกันนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็น Toyota Fortuner ที่แต่งจัดทรงมาแล้วนะ ใส่แม็ก เปลี่ยนเบรก จัดทรงมาแล้วนะใครอยากมาดูเป็น Inspiration นะครับว่าแต่งอย่างไรให้หล่อนะครับ ก็มาชมคันจริงกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนในโซนที่เป็นรถกระบะทั้งหมดเลยนะเอามาหมดเลยนะ Toyota Hilux REVO ตัวเตี้ย ตัวยกสูง ตัว GR Sport ตัว GR Sport มีแต่งใส่ part ชุดตกแต่งรอบคันให้มันดูเป็น Sport Off Road มากยิ่งขึ้น ก็มีมาจัดแสดงนะครับ ซึ่งตัว Toyota Hilux REVO GR Sport เนี่ยผมก็รีวิวไปแล้วนะ ไปขับถึงประเทศออสเตรเลียเลย เพื่อนๆอยากดูในเรื่องของ feeling การขับขี่สมรรถนะต่างๆ ว่ามันเป็นอย่างไรแตกต่างกับ Hilux REVO ตัวธรรมดามากน้อยขนาดไหนก็ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวของผมได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรถกระบะทำมาหากินและกับ Toyota Hilux Champ นะครับนี่ก็มีการ decorate ตกแต่งก็เป็นเหมือน food truck นะครับ อันนี้ขายนี่ป๊อปคอร์นนะครับนี่ก็ทำได้นะสำหรับ Toyota Hilux Champ นะครับราคาค่าตัวเข้าถึงง่าย แล้วก็เอาไปตกแต่งได้หลากหลายสไตล์นะครับ อย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นรถบ้านเป็น motorhome แล้วนะครับ ก็คือตีตู้ทึบขึ้นมานะครับ ก็ทำเป็นโรงแรมเคลื่อนที่อยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็นี่มี rack สามารถที่จะบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานอะไรต่างๆไปท่องเที่ยวไป camping นะครับ Toyota Hilux Champ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันแน่นอนสายซิ่งกระบะวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ กับ Toyota Hilux REVO D Z Edition นะครับเขาก็เอาตัวแต่งนะครับเจ็บๆมาจัดแสดงเลยนะครับคันนี้แต่งเต็มอยู่แล้วนะฝาคาร์บอนล้อซิ่งนะกระจกคาร์บอนนะครับลวดลายกราฟิกพร้อมซิ่งแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าโห X bar roll bar นะสีไทเทเนียมสปอยเลอร์คือจัดเต็มอะถ้าคุณอยากเห็นว่า Toyota Hilux REVO เฮ้ยทรงซิ่งมันเป็นอย่างไรนะครับเบื่อแล้ว All New มาดู REVO ซิ่งกันบ้างนะครับราคาค่าตัวถ้าเป็นตัวREVO D Z Edition ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ 862,000 บาทเท่านั้น รุ่นสุดท้ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ถูกจัดแสดงอยู่บนเวที นั่นก็คือรุ่นเรือธงของ Toyota นะครับกับ Toyota Camry โฉมใหม่นะครับคันนี้เราก็รีวิวไปหมดแล้วนะ ปรับเปลี่ยนทุกส่วนนะครับระบบไฮบริด generation ใหม่นะครับฟีเจอร์ออปชันหน้าตาเปลี่ยนมา วัยรุ่นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ราคาจำหน่ายก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับคันบนเวทีเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ 1,789,000 บาท จริงๆทุกรุ่นในบูธ Toyota นะครับมีแคมเปญมีโปรโมชั่นพิเศษทั้งหมดเลย ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมบอกเลยว่ายาวเหยียดมากๆ เพราะว่ารุ่นรถเยอะมากๆนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยก็มีโปรโมชั่นมีแคมเปญของตัวเองในทุกๆรุ่นนะครับแนะนำว่าถ้าคุณสนใจนะครับหรืออยากมาสัมผัสคันจริง เข้ามาที่บูธรถยนต์โตโยต้าภายในงาน Motor Expo 2024 นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ มาถามน้องๆที่ปรึกษาการขายนะครับเพราะว่า Toyota เองก็ในเรื่องของแคมเปญเรื่องของราคาเรื่องของบริการหลังการขายอะไรเงี้ยมันไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจนะครับรถยนต์ Toyota อยู่นะว่าที่บูธภายในงานเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนมาชมก่อนมาสัมผัสคันจริงจะได้เตรียมตัวเตรียมข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ